This is ราชดำเนิน
ยก ที่ต้องบอกว่าได้ลุ้นกันอยู่แล้วครับแม่ฝ่ายแดงครับมงคลแก้วสอสมหมายครับมีเก้าคะแนนจากการชกชนะสองครั้งครับน้ำเงินเอ็กซ์ต้ารองสมัครอบจอุดรธานีครับชนะสองนัดเหมือนกันแต่มีสี่คะแนนชัยชนะนัดที่สองของเขาครั้งที่แล้วครับเขาไม่ได้คะแนนเพราะว่าเขาทำน้ำหนักไม่ได้ครับ
อืมนะครับคะแนนก็มาจากแค่นัดแรกเท่านั้นเองนะครับ มาดูกันครับไฟนี้มีความหมายของทั้งคู่ครับคนหนึ่งก็อยากที่จะการันตีเป็นที่หนึ่งของสายครับส่วนอีกคนหนึ่งเนี่ยเพื่อที่จะแซงขึ้นไปหรือว่าการันตีตัวเองเป็นที่สองของสายครับ
โอ้โห โอ้โห
โอ้โหแม่คะแนนการันตีไม่การันตีไม่รู้แต่ความมันเนี่ยการันตีแน่ๆครับแล้วดูฮะความใหญ่ของเอ็กซ์ต้าเนี่ยจะใช้เป็นประโยชน์ได้ไหมไม่รู้แต่ตอนนี้มงคลแก้วนี่ก็เปิดเกมเหมือนกันครับแม่เปิดมามีศอกงัดขนาดนี้ดูครับ
อื ม เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห
แต่ว่าสูงๆแบบนี้ต้องโหลดลงมาให้เท่ากันหรือเปล่าครับนี่ฮะมีจิ้มท้องไปทีนึงครับ
โอ้โหโอ้โหโอ้โห ตอนเปิดตัวที่บอกว่าเป็นมวยเข่านี่ไม่ได้โกหกแฟนมวยนะครับแต่ว่าทั้งคู่นี่ปรับตัวครับเพื่อให้เข้ากับกติกาแล้วก็ให้ถูกอกถูกใจพี่น้องแฟนมวยที่รับชมอยู่แล้วครับ แม่อาวุธมวยไทยครับหมัดศอกมาก่อนเลยครับยกแรก
เอาครับดูจังหวะการออกอาวุธครับเชื่อได้ว่าเดือดแน่นอนครับต่อยหมัดครับคล่อมไปไม่โดนครับขยับเข้าไปครับเตะขาเจาะยางครับขยับเข้าไป
โอ้โห โอ้ เสียบ
ขวาขึ้นมา
นี่ นี่ฮะก็อย่างที่บอกครับว่ายกแรกเนี่ยต้องบอกว่าเป็นยกที่สำคัญมากๆครับใครทำได้นั้นก็จะได้เปรียบครับนี่ครับมีฟันขวาไปอีกทีนึงครับแม่อาวุธใกล้เคียงกันครับ
อือหือ
คนหนึ่งอาจจะสูงกว่าอีกคนหนึ่งอาจจะเตี้ยกว่าครับแต่ดูฮะระยะในการเดินครับมงคลแก้วเองก็ไม่ทิ้งระยะครับยังคงเดินเข้าหามีมือซ้ายวัดระยะจิ้มขวาไปทีนึงครับยังโดนไม่เต็มครับพยายามโต้ด้วยหมัดขวายังไม่ได้หูและศอกแต่ละดอกครับดูสิ
โอ้โห อืมโอ้โห โอ้โหฟันกันอย่างกับอยู่ในสนามรบเลยครับ ทีต่อทีครับใครดีใครอยู่แล้วครับดูแล้วครับใครพลาดก่อนนี่ลงไปแน่นอนครับเปโลตัสนี่รออยู่ครับตอนนี้
โอ้ดูครับนี่ครับเจาะยางครับคนหนึ่งเตะขวาขึ้นมาครับอาวุธใกล้เคียงกันครับถ้าภาษามวยก็คืออาวุธทันกันเหลือเกินครับสับศอกไปครับเอ็กตร้าเจอเจอศอกขึ้นมาเอาครับโอ้โห
อืม โอ้โห โอ้โห นั่นโอ้โห
ไปครับ
เกมนี้สนุกแล้วนะครับแฟนๆครับ นี่ฮะ ดูใครชอบใครดูเอาสิเอาแล้วเอาแล้ว
โอ้โห โอ้ โอ้ ลงเลยครับ
โอ้โห
โอ้โห จบเกมครับ
เรียบร้อย โอ
โอ้โหสองนาทีสามวินาทีครับมงคลแก้วไปเกมยกแรกเลยครับ
้
เหลือเชื่อครับ
แม
โอ้นี่แหละค่รับ RWS ราชดำเนิน World Series This is Muay Thai This is ราชดำเนิน
โอ้โหนี่สุดยอดจริงๆครับ จังหวะแรกกันครับไปดูกันครับว่าจังหวะไหนครับ
นี่ฮะดูครับโอ้โห
โอ้ยปัง
แม่สองลูกนี้ครับแล้วย้ำด้วยครับโอ้โหเต็มเต็มครับลูกนี้ครับ
โอ้โหนี่โอ้โห
เมาเลยครับถึงกับหลับเลยทีเดียวครับ โอ้โหดูครับสั้นๆครับ
ปัง ขมับ
แฟนๆนะครับ
สองฝั่งเลย
โอ้โหลูกนี้ต้องบอกว่านี่ประสบการณ์ด้วยครับจังหวะที่เขาเดินเข้าหานี่ฮะ
ปัง นี่
super slow ครับตั้งแต่ต้นยกเลยนะครับต้องบอกว่าคู่นี้อย่างที่บอกว่าอาวุธทันกันครับโอ้โหแต่ละดอกครับแม่มีไปแล้วมีกลับครับนี่ฮะ
นี่โอ้โห
นี่ครับ
ดูครับ
ลูดลงมาแล้วนะแล้วก็อีกทีนึงครับครับโอ้โหนี่ครับส่งเลยครับ
อีกทีหนึ่ง ลอง
Ladies and gentlemen, after two minutes and three seconds of the first round, we have a winner by way of technical knockout, red corner, มงคลแก้ว ส.สมหมาย.